บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับพี่น้องนะฮะเข้าสู่คลิปพิเศษนะครับวันนี้ผมมุตตะกีนในนามของตัวแทนฝ่ายสังคมสงเคราะห์สำนักพิมพ์วาซาบิกูลนะครับ วันนี้นะฮะผมได้มาเยี่ยมนะอุสตามะกรีนะครับเป็น อุสตา ซาลาฟีเรานะครับที่อยู่ใน อำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับ อุสตาเนี่ยได้รับบททดสอบนะฮะจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องของ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่นะครับอุสตาเนี่ยได้รับการผ่านะครับเนื่องจากว่ามีอาการสโตรกนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับตอนนี้คือสุขภาพของอุสตาดีขึ้นนะครับสามารถที่จะเดินได้นะครับนะฮะสามารถจะเดินได้แต่ว่าคือก็ไม่ได้เหมือนกับคนปกติทั่วไปแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะสามารถใช้ สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้นะฮะอุสตาเองนะฮะก็ สนใจหรือทุ่มเวลาของตัวเองนะฮะกับเรื่องของวิชาการนะครับตอนนี้อุสตาก็เขียนหนังสือนะครับแปลหนังสือนะครับและก็อุสตาเนี่ยคือจะมีการ บรรยายมอบความรู้ศาสนาใน Facebook ส่วนตัวนะฮะซึ่งอาจจะปรากฏที่ผมแนบไว้ในคลิปนี้นะครับตรงนี้นะครับ ก็ เรื่องราวนะฮะที่อุสตาดนะฮะ สอนเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายเช่นในเรื่องของตัฟซีรอัลกุรอานนะครับ ในเรื่องของหลักฟิกต่างๆฮะท่านสามารถจะไปติดตามในนั้นคือจะมีทุกวันนะครับทุกๆวันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอุสตาดเองก็ อย่างที่ทราบว่านะฮะณตอนนี้อุสตาดก็ได้เรื่องของการงานเนี่ยอุสตาดก็ ไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรแล้วนะครับ ก็ ทางฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะครับก็ได้ ให้การช่วยเหลือนะฮะผ่านการบริจาคของพี่น้องในเรื่องซะกาตนะครับต่างๆนะครับก็เราก็ได้ทำการช่วยเหลืออุสตาดนะครับ ก็ เป็น <coughs> ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ยังไงนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะฮะช่วยดูอาให้กับ ครอบครัวอุสตาดนะครับดูอาให้กับทีมงานของเรานะฮะอินชาอัลลอฮ์คือสัญญาว่านะฮะผมเองจะมาเยี่ยมนะฮะอุสตาดมาบ่อยๆนะครับบ่อยๆนะครับก็หวังว่านะฮะสิ่งที่พวกเรานะฮะได้ทำการช่วยเหลือนะครับพี่น้องมุสลิมนะฮะพี่น้องเพื่อนมนุษย์นะฮะทุกคนก็หวังว่าได้รับผลตอบแทนนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ให้ผลตอบแทนนะครับด้วยมูลค่าที่นับไม่ได้นะครับ ก็โดยเฉพาะ เดือนนี้นะฮะเป็นเดือนรอมฎอนและก็อยู่ในช่วงของ10คืนสุดท้ายด้วยนะครับก็ผมนะครับ ขอดุอาให้กับทุกท่านนะครับได้รับผลบุญนะครับยิ่งผลบุญ ในคืนไลลาตุลกอดร์นะครับก็หวังว่านะฮะเราก็จะได้รับนะครับได้เจอนะฮะไลลาตุลกอดร์อินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบ คลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์